อ่ะ มา มาดูกันต่อค่ะสำหรับเคสเมื่อกี้ที่เป็นงานแก้นะ โอเค ตอนนี้คือไขมันที่เริ่มมา เมื่อกี้เราดูดต้นขาข้างไอ้ข้างหน้าไปแล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามาต่อที่ข้างหลัง
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ มาดูเลย
คุณหมอแจนคะตเคสนี้มีปัญหายังไงบ้างคะ
เคสนี้เหรอ เคสนี้ก็เหมือนดูดด้านหลังมาแล้วแต่ว่ายังไม่หมดอะค่ะอืมยังไม่หมด
เลยต้องกลับมาแก้ใช่ไหม
ก็เลยต้องมาแก้
การดูดไม่หมดมันทำให้ขาแบบผิดเออแบบว่าผิดรูปใช่ไหมคะ
ใช่มันก็จะตรงที่ไม่ได้ดูดก็อาจจะปูดเยอะหน่อยอะไร
อ
มันเลยืทำให้ดูเหมือนขาทรงมันจะแปลกไปอะค่ะเลยต้องมาค่อยเก็บ
ม อ๋อ อันนี้คือกำลังดูดขาข้างแรกนะคะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ผู้ช่วยมือหนึ่งของลอร่าเราดีกว่าค่ะ พี่ฝนคะอ่าอย่างเคส
อย่างเคสนี้นะคะ ตอนตอนที่ลูกค้ามาเนี่ย คือเขาดูดมาจากตรงไหนบ้างนะคะพี่ ของอย่างขาหลังตรงนี้ที่เรากำลังแก้
ดูดมาทั้งหมดแล้วทั้งขา
อ่าใช่ค่ะ
เกือบทั้งขา
อ๋อ ดูดเกือบทั้งขาแต่ว่า
แต่ว่าเป็นจุดๆอะ
ดูดเกือบทั้งขาแต่ว่าดูดเป็นจุดๆใช่ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ถ้าพูดกันจริงๆก็คือถ้าดูดแบบเหมามันจะแบบดีกว่าเนาะ
ใช
เพราะว่าแบบมันไม่ต้องเสี่ยงเป็นกังวลเรื่องจุดหรือว่าแอเรียที่แบบไม่ได้ดูดด้วยอ่ะ
่
ใช่ค่ะ เหมือนเกลาเกลาทั่วขาแต่ดูดดูดขาด้านข้างมากกว่าขาด้านหน้าดูดขาด้านในมากกว่าขาด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะปัญหาที่ตามมาก็คือด้านในเรียบด้านนอกเรียบแต่ด้านหน้าปูดกับด้านหลังยังมีไขมันอยู่บ้างปัญหานะคะ
อืม อ๋อ
ตอนนี้หมอแจนก็คือเกลาในส่วนของขาด้านหลังให้เพื่อที่จะให้ให้สัดส่วนเนี่ยมันลงไปเท่ากันกับด้านข้างกับด้านในเพื่อที่จะทำให้ขาเราดูแบบกลมแล้วก็เรียวขึ้นไม่ไม่ได้รูปร่างหน้าตาแปลกๆเหมือนตอนแรกที่มานะคะ
อืม
อย่างนี้หลังจากที่เราดูดไปอย่างนี้ค่ะพักฟื้นนานไหมคะ
อ่า
พักฟื้นไม่นานค่ะ มันจะมีเทคนิคของคุณหมอแจนก็คือจะไม่เย็บปิดปากแผลนะคะ เพื่อที่จะปล่อยให้มีพวกน้ำเกลือได้เดนออกเพื่อลดลดอาการบวมหลังทำได้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็มันจะมีน้ำไหลอยู่หนึ่งวันถึงสองวัน แล้วก็ทำแผลปกติ พอน้ำหยุดไหลให้ใส่ชุดกระชับทันทีนะคะ ทีนี้ก็ทานยาแก้อักเสบ พวกยาแก้ปวดที่คุณหมอจ่ายให้กลับบ้านไปอย่างต่อเนื่องหนึ่งอาทิตย์ แผลก็จะค่อยๆติดกันแล้วก็ตกสะเก็ด ทีนี้ก็กลับมาพบกับคุณหมออีกทีหนึ่งเจ็ดวันเพื่อที่จะมาดูแผล
อืม พี่ฝนคะแล้วอย่างชุดกระชับนี่คือสำคัญไหมคะสำคัญมากไหมที่แบบดูดแล้วต้องใส่นะต้องบังคับใส่อะไรอย่างเงี้ย
สำคัญมากค่ะชุดกระชับ สำคัญมากหลังจากที่เราดูดไขมันไปนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราดูดไขมันเสร็จ มันจะมีช่องว่างระหว่างผิวหนังด้านบน กับบริเวณตรงกลางที่เป็นส่วนของไขมันที่เรามีการดูดออก ถ้ามันจะมีเป็นแบบประมาณนี้
อืม
มันจะมีช่องเป็นหนังๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่ที่เราไม่ใส่ชุดกระชับเนี่ย หนังข้างบนมันจะเข้าไปติดกันยากขึ้นกับเนื้อที่เราดูดออก
อ่า อ่าพี่
โอกาสที่ผิวจะไม่เรียบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคลื่นๆตอนที่พังผืดมันแผลติดอะค่ะ
พี่นุ่นคะมีลูกค้าถามมาว่าเหมาแขนนะคะราคาเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นของต้นแขนเรานะคะ เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยราคานี้คือเหมาทั้งสองข้างนะคะ
ใช
และที่สำคัญโปรเดือนนี้พิเศษกว่าคือ
่ จ่ายเท่าไหร่แล้วแถมเท่านั้นตั้งแต่บาทแรกกันเลยอะค่ะ
โอ้โหถ้าสมมติว่าเราจ่ายสองหมื่นละ
แล้วก็แถมสองหมื่นค่ะพี่แก้ว
โอ้โหคุ้มสุด
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้คุณหมอกำลังสลายไขมันข้างที่สองอันนี้คือข้างแรกเราคุณหมอคุณหมอแก้ไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้ไขมันจะอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่
ตอนนี้ไขมันอยู่ที่สองพันหนึ่งนะคะ ก็คือสองลิตรกับอีก หนึ่งร้อยซีซี
อ่าคือเยอะเพราะว่าลูกค้าเป็นคนที่ตัวเล็กไม่ใช่ไม่ใช่คนตัวใหญ่เลยนะแต่ว่าไขมันออกเย่อะขนาดนี้ก็คือเยอะจริงคือแบบเหมือนไม่เชื่อเลยว่าไปดูดมาแล้วเคยดูดมาแล้วอะ
ถือว่าเยอะมากเลยนะ ใช อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพามาดูไขมันนะคะพี่แก้ว
เดี๋ยวเรามาดูไขมันกันค่ะ คนไข้ฉีดยาสลบไหมคะสำหรับเคสนี้ฉีดยาสลบนะคะ
ยาชา
เอ้ยฉีดยาชานะคะแต่ว่าถ้าใครที่ กลัวเจ็บหรือว่าไม่ไม่มั่นใจแบบว่าเออหนูขอแบบหลับเลยได้ไหมคะใช้สามารถใช้ยาสลบได้นะเรามีวิสัญญีแพทย์คอยดูแลอันนี้คือไขมันที่ออกมาจากดูดข้างหน้า
ใช่ ต้นขาใช่ค่ะ
ดูดหน้าแล้วแล้วก็มีข้างหลังข้างนึง
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้คุณหมอกำลังสลายอยู่นะอีกข้างนึง
ค่ะ เยอะมากเลย ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถทัก inbox นะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลหรือว่าสามารถนัดปรึกษากับทาง LAURA CLINIC นะคะ ได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางเมืองทอง แล้วก็ทางที่พัทยากลางนะคะ
ใช
สะดวกที่ไหนก็สามารถไปได้ทั้งสองที่เลยค่ะ
่
ใกล้ที่ไหนนะคะ ก็เลือกได้เลย
ใช่ใครใกล้ที่ไหนก็มาที่นั่นเลยเพราะว่า LAURA CLINIC บริการถึงที่เลยนะ
พี่ พี่แก้วคะ อย่างบางคนสงสัยว่าสองสาขาใช้ทีมแพทย์ทีมเดียวกันไหม
อ่าทีมเดียวกันแน่นอนค่ะ เหมาขาเท่าไหร่คะ
อ่า
อ่า
ต้นขาของเรานะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นเริ่มต้นที่ สี่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ
แล้วก็เราจะคิดราคาเป็นแบบค่า
สามารถ ใช
บีเอ็ม
่ค่ะ
ไอเนาะ ใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่สามารถทัก inbox มาที่เพจลอร่า LAURA CLINIC ได้เลยนะคะ แล้วก็เราดูดแบบเหมาเลยนะ
ใช
ไม่มี่แบบข้างนึงหรือว่าเป็นที่เนี่ยคือเราเอาหมดเลยทั้งขาหน้าแล้วก็ขาหลังค่ะ
อ่า พี่แก้วคะ แอบกระซิบโปรหน่อย โปรเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะต้องบอกเลยว่าโปรเดือนนี้ขอพูดคำเดียวว่าจ่ายเท่าไหร่แถมเท่านั้น อ่ะ
อ้าวถ้าอย่างว่าถ้านุ่นดูดต้น่ขาจ่ายห้าหมื่น
ใช เอาแล้วก็แถมห้าหมื่นค่ะ
อืม โปรปังมาก
คือปังสุดอะ อ่า ดูดูดูไขมันนะ คือจะบอกว่าสีสวยอยู่นะ
ใช
เป็นสีไขมันที่แบบโอ้สีไขมันจริง
่ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูต้นขานะคะ ต้นขาฝั่งนี้คือฝั่งที่ดูดแล้วนะคะ แล้วฝั่งนี้ที่ยังไม่ได้ดูดนะคะ
ๆใช่ค่ะ
ดูกันแบบไม่จกตากันเลย ถ่ายในห้องเลย
ดูดพร้อมกระชับเลยไหมคะ เคสนี้ดูดพร้อมกระชับนะคะ เราจะมีกระชับต่อในเครื่อง BodyTite นะ อ่า แล้วก็มีคนถามว่าใช้ยาสลบเพิ่มเท่าไหร่คะพี่นุ่น
อ่า อันนี้เดี๋ยวรบกวนสอบถามเพิ่มเติมทาง inbox ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่แอดมินทางของทางลอร่าเราให้สอบถามข้อมูลอยู่นะคะ
ใช่หรือว่าใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมอ่ะอยากดูดแขนขอดูรีวิวแขน
ใช่
อยากดูดหน้าท้องขอดูรีวิวหน้าท้องสามารถทักมาในเพจเราได้เลยค่ะ เรามีแบบรีวิวเยอะมาก
หน้าท้อง พี่แก้วคะ มีคนถามเข้ามาว่าตอนนี้หน้าท้องของเราเท่าไหร่คะ
คือราคาเราจะคิดเป็นค่า บี เอ็มไอ
ใช
นะคะ ห่ รือถ้าใครถ้าใครอยากรู้ราคาแน่ๆ สามารถทัก inbox LAURA CLINIC ได้เลยค่ะ เราจะคิดค่า บี เอ็ม ไอ แล้วก็จะออกมาเป็นราคาให้เลยนะ
ก็สามารถทักเข้าไปในทาง inbox ของเรานะคะ แจ้งน้ำหนักส่วนสูงได้เลยนะคะ ของเราจะมีทีมแอดมินนะคะ รอตอบคำถามอยู่นะคะหรือว่า
ดูดแขนพักฟื้นกี่วันคะพี่
อืม จริงๆ พักฟื้นนี่ชิลมากเลยนะคะ
ใช
พี่แก้วแค่แบบดูดวันนี้
่
พรุ่งนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลย
อืม แต่ว่าอาจจะมีอาการแบบ
ใช่ ระบมนิดนึง
อ่าใช่ค่ะ
อะไรอย่างนี้
เจ็บไหมคะหลังทำ
หลังทำเจ็บไหมคะ ก็อาจจะมีเจ็บบ้าง มีระบมบ้างเล็กน้อยนะค่ะ
ใช โอ้โหพี่นุ่นดูดูเรามาดูก่อนไขมัน
อุ๊ย ตอนนี้จะเต็มแล้ว
คือแบบจะสุดแล้วอะ คือนี่คือต้นขา
อันนี้ต้องขอแจ้งนิดนึงนะคะว่านี่คืองานแก้นะคะ ซึ่งเคยดูดมาแล้วหนึ่งครั้ง
อ่าใช
แล้วก็มาแก้ที่ทาง
่
LAURA CLINIC นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดเป็นงานแก้ยังดูดได้ขนาดนี้เลยแล้วถ้าเป็นงานใหม่
โอ้โหแล้วถ้าก่อนหน้านั้นใช
จะปั่งขนาดไหนนะคะ
คือแบบไม่อยากจะคิดเลยจริงๆมันจะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งค่ะพี่นุ่นที่แบบว่าคนจะคิดว่าถ้าเราดูดไขมันไปแล้วเนี่ยไขมันออกไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเราอ่ะจะลงด้วยหรือเปล่า
ใช่ อ่า อันนี้ต้องขออธิบายนิดนึงนะคะ การดูดไขมันเนี่ยคือการเป็นเป็นการ body design คือเป็นการดีไซน์หุ่นหรือว่าลดสัดส่วนนะคะ เป็นการลดเป็นการลดสัดส่วนเนาะในเฉพาะจุด
อ่า
ซึ่งถามว่าน้ำหนักลงไปไหม อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจริงๆเลยใจความสำคัญเลยคือการแบบเปลี่ยนรูปร่างหรือว่าแบบดีไซน์รูปร่างใหม่ด้วยการดูดไขมันนะคะ
ใช่อ่าตอนนี้คุณหมอดูดข้างที่สองแล้วอ่ะ จริงๆเห็นอย่างเงี้ย
ข้างหลังมันดูดได้เยอะ
มันเหมือนจะเสียวใช่ไหม แต่ว่า คือคนไข้นิ่งเลยใช่ไหมคะ เห็นไหม ไม่มีเสียงไม่มีแบบอะไรออกมาเลยนะ เพราะว่ามันไม่เจ็บเลยระหว่างการดูดไขมันนะคะ
ลองดู
โอ้
อ่า
ล่าสุดไขมันเต็มแล้วใช่ไหมคะพี่นุ่น
ใช่ค่ะ ตอนนี้ไขมันเต็มกระบอกแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
ก็คือแค่ข้างหลัง
โอเค
ถ้าหน้าที่ก็แค่สองหมื่นแต่ว่าหน้าที่ข้างหลัง
อ่ะ ใครสนใจโปรโมชั่นของเราเดือนนี้นะคะ สามารถทักมาได้เลยนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหมอทำ
ที่เพจลอร่าคลินิก หรือว่าใครสนใจจะมาปรึกษาคุณหมอก็สามารถทักเข้ามาเพื่อขอคิวคุณหมอได้เหมือนกันนะคะ อ่า โอ้โห สองพัน ตอนนี้คือ สองพันแปดร้อย แล้ว ไขมันเยอะมากจริงๆนะคะ หรือว่าใครมีปัญหาเรื่อง เอ่อ ดูดมาแล้วมันไม่โอเค อยากจะแก้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เหมือนกันนะ แอดมินเรารอตอบอยู่นะคะ อ่ะ โอเค
พี่แก้วคะอย่างนี้คือถ้าเราจะดูดไขมันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เตรียมตัวคือเราจะต้องแบบว่ารอบแรกก่อนเลยอะคือเราต้องทัก inbox มาก่อนเพื่อขอคิวหมอ แล้วก็เข้ามาปรึกษานะคะ หลังจากปรึกษาแล้วเนี่ยเราสามารถพอถ้าคุณหมอแบบว่าเออควรดูดบริเวณนี้บริเวณนี้อย่างเงี้ยก็คือต้องไปตรวจสุขภาพก่อน
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนถังไขมันนิดนึงนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรา คือแบบว่าปังจริงๆไขมันเต็มแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
บอดี้ไท
ต่อ BodyTite กันนะคะ
อ่า
แก้วขอทาน
แล้วคุยกับหมอก่อนก็ได้
พี่หมอคะถ้าสมมติว่าเคสแก้กับเคสไม่แก้อย่างเงี้ยค่ะมันแบบให้ความรู้สึกแบบแตกต่างไหมเวลาที่พี่หมอดูดไขมันนะคะ
อ๋อแตกต่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเคสที่แก้เอ่อเคสที่เคยทำมาแล้วเนาะมันก็จะมีแบบพวกพังผืดหรืออะไรใดๆก็ตามที่มันเคยเป็นมาตั้งแต่คราวที่แล้วอะค่ะเวลาทำมันก็จะทำให้ทำยากขึ้นก็คือหมอจะ ใช้เวลามากขึ้นแล้วก็เพราะว่ามันจะต้องเราจะต้องเลาะพวกพังผืดอะไรพวกเนี้ยก่อนนะคะ ก็จะใช้ใช้
อืม
ใช้เทคนิควิธีการทำที่มัน ยากขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยเราต้องตัดพวกพังผืดทิ้งด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โหดูแล้วนี่แบบถ้าทำมาแล้วนี่มันก็จะแบบค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง แต่ด้วยฝีมือของคุณหมอแจนของเรานะคะไม่แบบว่าไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้คุณหมอกำลังจะ BodyTite ก็คือการกระชับผิวหนังหลังดูดไขมันนะคะอ่ะใครสงสัยเมื่อกี้ที่ว่าผิวจะเป็นเปลือกส้มไหมลองดูเลยอันนี้คือทำแล้วไม่เป็นแน่นอนค่ะ อันนี้คือเรากำลังทำอะไรคะพี่ฝน
เรากำลังจะเริ่มขั้นตอนของการทำ BodyTite ค่ะ
อืม
หลังดูไขมันเห็นไหมคะว่ามันจะมีคลื่นๆเป็นผิวเปลือกส้มอยู่
นี่ อ่า
อันนี้คุณหมอ
อันนี้คุณหมอจะเริ่มทำ BodyTite แล้วนะคะ
อยากทำมากเลยค่ะ สามารถจองจองโปรก่อนได้นะ เพราะว่าแต่ละเดือนโปรเราจะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าชอบโปรนี้ก็จองก่อนแล้วค่อยมาทำทีหลังได้นะ
อันนี้คุณหมอเริ่มทำ BodyTite แล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มขอรีวิวเพิ่มนะคะ สามารถทักเข้าไปทาง inbox ได้เลยค่ะ ทาง LAURA CLINIC ของเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แอดมินเนาะรอตอบคำถามหรือว่าเราให้ข้อมูลอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูไขมันที่ดูดออกเนาะพี่แก้วเนาะ
อืม อ่า มาดูกัน ด้วยความที่ว่าลูกค้าเป็นคนตัวเล็กแต่
ดูว่ามันเรียบขึ้นหลังจากที่เราเมื่อกี้
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อ่ะ อันนี้คือหลังทำหลังทำ BodyTite ทันทีนะคะ
กำลังอ่าใช่ค่ะหลังทำ BodyTite ทันทีนะ
ใช่กำลังทำเลยเนี่ยสดๆเลย
พี่แก้วเห็นไหมว่าฝั่งที่คุณหมอกำลังทำอะค่ะ ผิวค่อนข้างที่จะเรียบกว่าฝั่งที่ยังไม่ได้ทำ
อ่า ความแตกต่างชัดเจนเนาะ
อันนี้ใช่
มันเห็นผลเลย
อ่า เห็นผลทันทีเลยค่ะ อันนี้คือไม่ไม่มีไม่โม้เลยนะ เราให้ดูกันเต็มเต็มเต็มเลยนะเนี่ย
คุณหมอคะถ้าอย่างนี้แล้วพลังงานมันจะอยู่ใต้ชั้นผิวนานไหมคะ หรือว่ามันจะแบบกระชับขึ้นไปอีกไหมคะหลังทำ
จริงๆก็คือพลังงานมันก็อาจจะอยู่อยู่ใต้ผิวแค่วันสองวันแต่ณกระบวนการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ก็คือกระบวนการที่สร้างคอลลาเจนก็มันก็จะใช้เวลาประมาณเดือนเดือนครึ่งน่ะนั่นหมายความว่า จากวันนี้ที่เห็นว่ามันก็ดูหดลงดูเรียบขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นอีกเดือนเดือนครึ่งก็จะดีขึ้นกว่านี้ชัดเจนเรื่อยขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืม โอ้โห
อืม
สุดยอดจริงๆค่ะ ทั้งดูดทั้งกระชับ LAURA CLINIC จัดให้เลยนะ ใครสนใจสามารถทัก inbox มาที่เพจ LAURA CLINIC ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเมืองทองธานีหรือสาขาพัทยากลางนะ อ่า ฟังเสียงเพลินๆของเครื่อง BodyTite ไปค่ะ อ่า ดูดูดู
อ่ะลองเทียบกันกับข้างนู้นที่ยังไม่ได้ทำ
อ่ะ เห็นความแตกต่างไหม ข้างที่ทำกับยังไม่ทำนะ คุณหมอคะ แล้วถ้าอย่างมีคนถามว่า อ่า มันแบบว่าทำอย่างเงี้ย มันคือเห็นผลชัด แล้วถ้าเกิดเราไม่ทำ มันจะแบบว่ามันจะกลับมาเรียบเนียนไหม หรือว่ามันจะเป็นคลื่นไป
จริงๆมันก็แล้วแต่คนนะคะแล้วแต่ผิว
แล้วแต่ผิว
อืม
ด้วยคือเหมือนผิวเดิมของแต่ละคนความความแข็งแรงความ firm ของผิวไม่เท่ากันเนาะคือถ้าบางคนที่ผิวนิ่มๆหย่อนๆมากๆยังไงก็ควรจะทำอ่ะผลประโยชน์มันเยอะกว่านะคะ
อืม อ่า
อืม
คุณหมอแจนบอกขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องควบคู่แล้วล่ะ อ่า ดูดูดู คือมันเห็นชัดมากเลยนะ พี่นุ่นคะลูกค้าถามว่าต้นแขนต้นขาเท่าไหร่คะ
อ่า ตอนนี้ของเรานะคะโปรโมชั่นเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะในของส่วนของต้นแขนเนาะแต่ว่าทางของเราจะคิดราคานะคะตามค่า บี เอ็ม ไอ หรือว่าค่าน้ำหนักตัวนะคะสามารถทักเข้าไปในข้อความได้เลยนะคะแจ้งน้ำหนักส่วนสูงนะคะจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินค่ะคอยตอบคำถามหรือว่าคำนวณให้อยู่นะคะ
อ่าอ่าพักฟื้นนานไหมเอ่ย
อ่าหลังทำไปพักฟื้นนานไหมอันนี้พักฟื้นไม่นานค่ะหลังทำพรุ่งนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยแต่ว่าอาจจะต้องเน้นในเรื่องของชุดกระชับนะคะ
อ่า เสร็จแล้วเรามาดูกัน อันนี้คือเสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะ ดูดูใครสงสัยทำ BodyTite กับไม่ทำต่างไหมอ่ะมาดู ข้างนี้คือทำแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะดูนะคะ
อ่าดูดูความเรียบนะคะ
อ่ะความเรียบอือหือเรียบเนียนมาก
อ่า ใช่
แล้วก็มาดูข้างนี้ที่ยังไม่ได้ทำ
ข้างนี้กันที่ยังไม่ได้ทำ
อ่ะ
เห็นไหมคะ เพราะมันจะมีผิว
มันจะมีแบบขรุขระขรุขระนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้ที่ทำแล้ว
อันนี้ความแตกต่างขนาดนี้แล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ เรียบขึ้นทันทีหลังทำสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ชัดมาก มา มาดูกัน
มาเดี๋ยวดูกันชัดๆเลยค่ะ ตอนที่หมอกำลังทำ
พี่ก้าคะขั้นตอนนี้คุณหมอทำอะไรอยู่คะ
อ่าสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังทำ BodyTite หลังจากที่ดูดไขมันไปแล้วนะคะ ก็คือการกระชับผิวนั่นเอง อ่ะ
อืม
ข้างนี้คือดูด ข้างนี้คือเรากระชับไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเรียบเนียนเลยค่ะ
ใช่ ดูดูดู
อันนี้ใช้บล็อกหรือดมยา อ่ะเคสนี้เราฉีดยาช
ใช้
ใช
า
ยาชาเฉพาะ
่ค่
ใช่
ที่
ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ดมยานะเคสนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากดมยาสามารถแจ้งได้นะคะ เรามีวิสัญญีแพทย์คอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะ คนไข้รู้สึกตัวไหมคะ คนไข้รู้สึกตัวค่ะ ตอนนี้คนไข้ก็กำลัง นะ <laughs> อยู่กับเราตรงนี้เลย พี่ก้าวคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
สู้ๆสวัสดีค่ะ
อ่า เห็นไหม รอบสองแล้วนะ อ่า คนไข้รู้สึกตัวนะคะ แล้วก็เขาดูดกับเรารอบสองแล้วด้วย อ่ะ
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
อ่าใช่ใช่
ก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน
ที่
เคสดูดไขมันของ LAURA CLINIC นะคะสาขาพัทยากลางค่
ที่สาขาพัทยากลางนะคะ
ใช่ค่ะ
ะ
วันนี้หมอแจนมาสาขาพัทยากลางนะคะ
ใช่ บุกถึงถิ่นกันเลยทีเดียว
ปกติถ้าอยากเจอหมอแจนต้องไปที่กรุงเทพนะคะ แต่ตอนนี้เรามีสองสาขาแล้ว ถ้าใครอยากเจอคุณหมอแจน จองดูดไขมันได้ที่สาขาพัทยากลางนะคะ
อ่า
เดี๋ยวคุณหมอแจนจะมาหาถึงที่เลยค่ะ
หรือวันนี้ใครอยากจะรีบมาสามารถมาได้เลยนะคุณหมอแจนยังรอให้คำปรึกษาอยู่นะคะ
พี่แก้วคะ ถ้าอย่างเงี้ยไม่สะดวกมาที่พัทยาอย่างเงี้ยค่ะ ของเรามีสาขาที่ไหนอีกคะ
เราก็มีสาขาเมืองทองธานีนะสำหรับคนที่อยู่จังหวัดกรุงเทพนนทบุรีก็สามารถใช้บริการที่สาขาเมืองทองธานีได้ค่ะอ่ะอ่ะมีคน
เมืองทองค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนใครที่อยู่
ค่ะ
สาขาระยอง ชลบุรี สัตหีบ เจอคุณหมอได้ที่พัทยากลางนะคะ
อ่ะมีคนถามว่าให้ถามความรู้สึกคนไข้หน่อยได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงพี่ก้าวคะไหนไหนบอกเราหน่อยสิว่าตอน
เป็นไงบ้างคะพี่ก้าว
พี่ก้าวรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
สบายมากเลยค่ะ
เห็นหน้าได้ปะคะ เห็นหน้าได้ปะ
เห็นเห็นหน้าได้ไหม
ปิดหน้า
ปิดหน้าโอเค
โอเค
อ๋อ
อ่ะ
พี่ก้าวเห็นหน้าได้ไหมคะหรือว่าเปิด
ปิดหน้าใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่
จะอนุญาตให้เห็นหน้าได้ไหมเห็น
เห็นหน้าได้
อ่ะเห็นค่ะโอเคค่ะอ่ะมาดูอันนี้คือพี่ก้าวที่มาดูดงานแก้ต้นขากับเรานะคะ
ได้ เป็นไงบ้างคะพี่ก้าว
สบายมากค่ะตอนนี้จะเสร็จแล้ว
สบายมากนะคะ
จะเสร็จแล้ว อันนี้พี่ก้าวดูดมาครั้งที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอดูดที่ต้นแขนแขนเล็ก
แขนเล็กเ
เลยค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่ะเราดูผลงานของคุณหมอแจนนะ
ลย
อันนี้ผ่านมาหนึ่งเดือนแขนเล็กกระชับค่ะ
หนึ่งเดือนเอง
ดูด เวเซอร์พร้อมบอดี้ไทย
ได้ยินข่าวว่าพี่ก้าวของเรานี่ใช้บริการทั้งสองสาขาเลย
อืม
เป็นไงบ้างคะพี
ใช่ค่ะ อันนี้สาขาที่พัทยาใกล้บ้าน
่ ใกล้บ้านใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แต่เลือกดูดกับหมอแจนเรามั่นใจฝีมือหมอแจน
อ่าการันตีขนาดนี้แล้วนะคะอ่า
สบายมากค่ะ
อืมสบายมาก ขอบคุณค่ะพี่ก้าว
ขอบคุณนะคะพี่ก้าวอ่าพี่นุ่นคะเขาบอกว่าเคสนี้ราคาเท่าไหร่
อ่า ในเรื่องของราคานะคะทางลอร่าของเราคิดตามค่าน้ำหนักตัว
ของ
บี เอ็ม ไอ ค่ะ คือน้ำหนักตัวส่วนสูงนะคะ ก็สามารถแจ้งทาง inbox ได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะคะคอยคำนวณให้อยู่นะ
เสร็จแล้วนะคะ
อ่าตอนนี้คุณหมอก็ทำ
คะ
เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วนะ BodyTite ทั้งสองข้างเลย อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่า คือเมื่อกี้อะภาพเมื่อกี้ที่เราเห็นอะคือมันจะแบบมีขรุขระนิดนึงแต่ว่าตอนนี้คือเรียบแล้วนะ อ่ะเรียบจริงๆคือนี่เห็นแบบ ก็เรียบแบบเรียบจริงๆอะ ไม่มีการ retouch อะไรเลยนะ
ได้กี่ซีซีอะเอ่ย
ได้สามพันค่ะพี่ ทั้งแถบ
ขาหลังจะเยอะใช่ปะ
ใช่ค่ะขาหลังเยอะมากค่ะพี่
อ่ะ ก็นี่นะคะหลังดูดนะคะ เดี๋ยวทางเราเช็ดให้ดูเนาะ
แล้วก็แล้วก็ตอนแรกอะที่หมอวาดไปตรงเนี้ยพี่กาวหมอทำมาถึงตรงนี้เลยนะคะ
มันจะไม่มีการจกตากันเลยทีเดียวให้ดูสดๆเลย
อ๋อหลังใช่ใช่
อ่ะ เห็นไหม เมื่อกี้คนที่เข้ามาน่าจะเห็นว่าการแบบว่าดูดหลังหลังดูดเนี่ย ถ้ายังไม่ทำ BodyTite มันจะมีแบบผิวขรุขระแต่ตอนนี้คือหลังจากทำเสร็จแล้วคือเรียบแล้วนะ
มันเรียบแล้วค่ะใช่ก็เรียบเลย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเรียบขึ้นกว่านี้อีกค่ะพี่อันนี้แค่มาสาธิต
อ่าตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะ สำหรับใครที่สนใจดูดไขมันบริเวณอื่นๆ สามารถทักเพจ inbox ของเรามาได้เลยนะคะ ในเพจ LAURA CLINIC นะ จะสาขาพัทยาหรือสาขาเมืองทองธานีก็สามารถทักมาถามได้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราคงต้องขอตัวไปก่อนนะ แล้วเจอกันใน ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ